ตอนนี้เราก็มาถึงอีกเมืองหนึ่งนะคะ ชื่อเมืองวิลเลียม อันนี้ก็จะเป็นแบบประเภท ไร่ ไร่ดอกคาโนล่านะคะ เยอะแยะเลย เนี่ยค่ะ เต็มเลย โอ้โห กำลังบานสะพรั่งเลย สวยงามค่ะ เนี่ยค่ะ สวยงามมากเลย ใหญ่โตมาก ก็คือคาโนล่าเขาจะไปทำน้ำมันพืช นะคะ เขาจะเอาเม็ดไปทำ กลั่นเป็นน้ำมันพืชนะคะ เป็น วิวัฒนาการ ของ บริษัทออยน้ำมันนะคะ เพื่อ cooking นะคะ เพื่อทำการทำกับข้าวนะคะ น้ำมัน ที่ใช้ปรุงอาหารนะคะ โอ้โห สวยงามใหญ่โต ดูวิวสิคะ สวยงามมากเลย โอ้โห ลมแรงมากค่ะ ไม่ค่อยมีแดดเลย ค่อนข้างจะมืดครึ้ม นี่ค่ะ สวยมากเลย นี่ค่ะเพื่อนๆทุกคน อันนี้ก็จะเป็น คาโนล่านะคะ เมล็ดที่มันสุกแล้วเขาเริ่มจะเก็บเกี่ยวได้แล้วนี่ค่ะ เพราะว่า เรียบร้อยแล้วนี่ค่ะ เม็ดก็จะเป็นดำๆอย่างนี้นะคะ เหมือนกับเม็ดผักกาดบ้านเราเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เหมือนกันเลย เหมือนกับเม็ดผักกาดเลยค่ะ เนี่ย เหมือนกันเลย ฝักก็จะเหมือนกับฝักผักกาดเหมือนกัน ผักกาดบ้านเรายังไงก็อย่างนั้นเลยค่ะ แต่มันคนละ แบบกันแค่นั้นเอง อันนี้ที่เขาเอาไปทำ พวกน้ำมันนะคะ เนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือ คาโนล่านี้ มันก็จะเป็นสายพันธุ์เดียวกันกับผักกาดค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยเม็ดของเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ เนี่ยใหญ่ กว้างใหญ่มากเลยไร่นี้นะคะ คาโนล่าทั้งนั้น บางที่อากาศยังไม่ร้อนจัดก็จะช้านิดนึง แต่พอตอนนี้อากาศร้อนแถวแถวเขตนี้ มันก็จะสุกเร็ว แล้วบางที่เขาก็จะ ปลูกก่อน แล้วก็ปลูกหลังก็แล้วแต่ด้วยช่วงที่ว่าดินฟ้าอากาศอำนวยนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือเนี่ยค่ะคาโนล่านะคะ เนี่ยค่ะ ผักกาดคาโนล่า เยอะแยะเลยนี่ค่ะ ที่เขาใช้ทำน้ำมันกันนะคะ เพื่อนๆทุกคน เนี่ยค่ะอันนี้รถเขาก็กำลังเก็บเกี่ยวนะคะดูจะมีเป็นมือ ข้างหน้านะคะก็คือเนี่ยเป็นเครื่องจักรกลที่เขาใช้กับเก็บเกี่ยวนะคะเขาก็กำลังจะเก็บเกี่ยวคาโนล่าที่สุกแล้วเนี่ยค่ะเพื่อนๆทุกคนนี่ค่ะพี่แตนให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีท่อด้านหลังนั่นก็คือเอาไว้สมมุติว่ากระบะข้างบนมันเต็มนะคะเขาก็จะปล่อยเมล็ดของคาโนล่าที่เขาเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ ไปตรงท่อนั้นแล้วก็ใส่ในรถบรรทุกนะคะก็ปล่อยลงในรถบรรทุกนะคะ เนี่ยค่ะ เสียงจะดังนิดนึงนะคะเพราะว่าพี่แตนไม่ได้ใส่ไมโครโฟนนะคะ ก็คือใช้แค่ มือถือถ่ายวิดีโอ แล้วก็ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะดูสิคะเพื่อนๆทุกคน นี่คือการเก็บเกี่ยวค่ะช่วงนี้ก็จะเริ่มเก็บเกี่ยวกันแล้วนะคะแล้วข้างหน้าโน้นเราก็จะเห็นเป็นกังหันลมนะคะเป็นกังหันลมแบบที่เขาใช้ใบพัดสามใบพัดนะคะก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอันนั้นเป็นสมัยใหม่นะคะที่เขาใช้โซลาร์เซลล์แล้วก็ทำงานเป็นใบพัดทำผลิต พลังงานไฟฟ้านะคะเพื่อนๆทุกคน โอเคค่ะเดี๋ยวไปดูอย่างอื่นกันต่อกันเลยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆเขากำลังจะ ถ่ายเมล็ดของ คาโนล่าลงกับรถบรรทุกนะคะก็จะมีรถบรรทุกมารอแล้วเขาก็จะ เอาเมล็ดไปใส่ในรถบรรทุกถังในในถังสีเหลืองนั่นนะคะ นั่นแหละค่ะ เสียงก็จะดังหน่อยนะคะเพื่อนๆต้องทำใจว่าเป็นเครื่องจักรนะคะนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวเขากำลังจะเทแล้วค่ะเพื่อนๆ กำลังจะเทแล้วนะคะ กำลังจะเทแล้ว นั่นไงคะออกมาแล้วเมล็ดดำๆนั่นแหละค่ะคือเมล็ดของคาโนล่านะคะที่เขาเก็บเกี่ยวรถเก็บเกี่ยวเสร็จก็จะพอเต็มกระบะดำๆข้างบนรถเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วเขาก็จะเอาลงไปตรงไอ้ในกระบะของรถสีเหลืองนั่นนะคะเพื่อนๆ นั่นแหละค่ะกระบะรถสีเหลืองคือรถบรรทุกนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ นั่นแหละค่ะสีดำๆนั่นแหละค่ะโอ้โห เยอะเหมือนกันนะคะกระบะหนึ่งก็เป็นตันนะคะนั่นน่ะบรรจุได้เป็นตันนะคะ ไม่รู้กี่ตันน้ำหนักทั้งหมดในใส่ไปในรถสีเหลืองนั่น นั่นแหละค่ะเขาก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆไอ้รถที่ตักไอ้มือแง่งๆก็ตักไปไอ้เครื่องเครื่องจักรก็จะอ่า เขาเรียกว่าอะไรเครื่องจักรก็เทลงไปในรถกระบะนั่นเห็นไหมคะเพื่อนๆเต็มกระบะสีเหลืองในรถบรรทุกแล้วค่ะ ขึ้นมาพูนพูนสีดำๆนั่นนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ นั่นนะคะ พอเต็มเขาก็จะ เอาท่อนั้นออกนะคะพอเต็มเสร็จเขาก็จะยกท่อนั้นออกนะคะจะไกลนิดนึงนะคะเพื่อนๆ นะคะเราก็จะเห็นเป็นอย่างนั้นนะคะเพื่อนๆ นั่นนะคะ เสร็จแล้วเขาก็ พอหมดจากกระบะจากในรถ ต้นมันนะคะในรถเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วเขาก็จะเอาเอาท่อนั้นออกเห็นไหมคะเพื่อนๆท่อก็จะกลับมาในรถเก็บเกี่ยวเหมือนเดิมนั่นนะคะก็จะพับไป นะคะมันก็จะเหลือแค่สั้นๆแล้วรถบรรทุกที่เข็นดอกคาโนล่าก็จะไปรออีกค่ะ เขาก็จะขับออกไปแล้วก็ไปรออยู่ว่าพอเต็มเสร็จเขาก็จะกลับมาถ้ายังใส่ได้อีกนะคะถ้ายังใส่ไม่ได้เขาก็ จะเอาไปใส่ในบินนะคะไปใส่ใน ในแท้งในถังนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวไปดูอย่างอื่นต่อค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆทุกคนเราก็จะเห็นการเก็บเกี่ยวนะคะรถเก็บเกี่ยว ของชาวไร่นะคะเขาก็จะมาเป็นอย่างนี้ก็จะมีเป็นมือเป็นเสียงเสียงเงี้ยงเงี้ยงอย่างนั้นนะคะ นะคะ อันนี้ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะ อันนี้จะเป็นรถเก็บเกี่ยวขนาดเล็กเนี่ยค่ะ ก็จะมีควันจาก คาโนล่านะคะอันนี้ก็คือจากเหมือนกับที่เราเขาเก็บเกี่ยวข้าวเหมือนกันเลยค่ะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะพอมาใกล้ๆก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเนี่ยค่ะ คนที่อยู่ข้างในนั่นก็คือจะมีเป็นห้องแอร์แล้วก็ไม่มีควันเข้าได้นะคะแต่ว่าคนที่อยู่ ข้างนอกเท่านั้นแหละอย่างเราๆเนี่ยจะได้รับควันจาก ไอ้นี่นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ มาใกล้ๆแล้วอาจจะมีเสียงดังนิดนึงนะคะ เสียงดังจากเครื่องจักรเนี่ยค่ะเพื่อนๆดูสิคะดูค่ะดู ดูค่ะดูรถเขาตัดเนี่ยค่ะ ค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ตัว ตัวต้นต้นของคาโนล่ามันก็จะถูกบดไปนะคะแล้วก็เม็ดมันก็จะแยกออกไปต่างหากในท่อนะคะแล้วเวลามันเต็มเต็มบนกระบะข้างบนก็จะเขาก็จะไปถ่ายเทกับรถหกล้อแล้วเขาก็จะ นั่นค่ะ เป็นลักษณะนั้นนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นตอซังจากต้นคาโนล่าแล้วที่เหลือแล้วรถเก็บเกี่ยวก็จะวนไปวนมาไอ้ที่เขียวๆฝั่งโน้นนั่นคือเขาเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วนะคะที่เราเห็นตอเขียวๆก็จะเหลืออยู่ที่ยังไม่ตัดเดี๋ยวเขาก็จะวนกลับไปกลับมาเนี่ยค่ะ ดูสิคะ ฟันที่เก็บเกี่ยวใหญ่ขนาดไหนเราเห็นแล้วนะคะนั่นนะคะนี่คือชาวไร่นะคะวิถีชีวิตของชาวไร่ค่ะนี่แหละที่พี่แตนพาเพื่อนๆมาดูวันนี้นะคะก็คืออยากให้ดูว่าเขาใช้วิถีชีวิตเก็บเกี่ยวกันยังไงนะคะเนี่ยค่ะ โอเคค่ะ